รู้ไหมครับว่ายิ่งสำเร็จ ยิ่งต้อง coaching ยิ่งต้องต่อยอด ยิ่งต้องเรียนรู้ ยิ่งต้องพัฒนา เพราะการ coaching จากผู้ที่เขาเป็นมืออาชีพหรือมือโปร หรือว่าคนที่เขาแบบมองขาด หรือคนที่คุณเชื่อมั่นว่าเป็นอาจารย์เขาได้เนี่ยเขาจะมองเห็นแม้แต่คนสำเร็จแล้วก็มีบางจุดที่มันเสริมขึ้นไปได้ บางจุดที่มันสามารถต่อยอดขึ้นไปได้อีก และการ coaching การเรียนรู้เพิ่มเติม การศึกษาการต่อยอดเพิ่มเติมจากโหมดที่เราสำเร็จเนี่ย มันจะส่งผลมหาศาลรวดเร็วว่องไว แล้วก็โอ้โห unlimit ของความสำเร็จ มันแตกต่างจากการที่เรา coaching การที่เราศึกษาเรียนรู้จากภาวะที่เราล้มเหลว ภาวะที่เราผิดพลาด ภาวะที่เราแย่ ภาวะที่เราขาดแคลน ภาวะที่เรายังสับสนวุ่นวายอยู่ ต่อให้ coaching ขนาดไหนนะครับ กว่าจะตั้งหลักได้ กว่าจะตั้งลำได้ กว่าจะเสียบปลั๊กได้ กว่าจะจูนคลื่นได้ กว่าจะได้ประสบความสำเร็จนั้น มันต้องกินพลังงานไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช้าเสียเวลาเสียทรัพยากรต่างๆ เพราะฉะนั้นยิ่งสำเร็จยิ่งต้องเรียนรู้เพิ่ม ยิ่งสำเร็จยิ่งต้อง coaching ยิ่งสำเร็จยิ่งต้องต่อยอด เพราะการต่อยอดในภาวะที่สำเร็จนั้น มันอลังการงานสร้างมันสุดยอดมากๆ อย่าหลงไหลได้เพิ่มว่าได้ปลื้มว่าฉันดีแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว ฉันไม่ต้องทำอะไร ฉันเป็นอันดับหนึ่งแล้ว อันนั้นคือกับดักของความล้มเหลวที่รอเราอยู่ เพราะยิ่งคุณเป็นอันดับหนึ่ง ยิ่งคุณเก่งนะนักฟุตบอลแม้แต่โรนัลโดนะครับที่เขาแบบเขายังต้องมี coaching แม้แต่นักมวย แม้แต่อะไรทุกคนนะครับที่เก่งที่สุดในโลกแล้วก็ทำไมต้องมี coaching ทำไมต้องมีที่ปรึกษาทำไมต้องมีมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไงครับ แล้วชีวิตนักขายชีวิตคนเราชีวิตเจ้าของกิจการที่สำเร็จแล้วเนี่ยอย่าหลงไหลได้ปลื้มเด็ดขาด ยิ่งคุณสำเร็จแล้ว ยิ่งคุณต้อง coaching ยิ่งคุณต้องศึกษาเรียนรู้ ยิ่งคุณต้องต่อยอดเพิ่มเติมขึ้นไปอีก เพื่อให้มันคงอยู่ในอันดับหนึ่งตลอดไป คงความสำเร็จที่ unlimit ขึ้นไปอีกครับ นี่คือยิ่งสำเร็จ ยิ่งต้อง coaching ยิ่งต้องเพิ่มพูนความรู้ ยิ่งต้องมีที่ปรึกษา ยิ่งต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ